รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการแสงประทีปมีคำตอบกับผมและอาจารย์พร้อมทีมงานของเราเช่นเคยครับวันนี้เรามาในหัวข้อพิเศษนะครับในวันคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสแห่งการให้นะครับเรามาดูว่าพระเจ้าให้อะไรแก่เราและเราจะให้อะไรกับผู้อื่นบ้างนะครับวันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ
ครับ ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าที่จะดำรงอยู่กับบรรดาพี่น้องผู้ที่ได้รับชมรับฟังทุกท่านพี่น้องครับเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลแห่งการให้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับอะไรที่ให้พ่อแม่ได้ก็ควรจะรีบให้ อะไรที่ให้แก่ผู้มีพระคุณได้ก็ควรรีบให้ แม้แต่เพื่อนฝูงจะเป็นนายหรือลูกน้องก็ตามจงพยายามทำตัวเป็นผู้ให้ถ้าต้องเป็นผู้รับด้วยเหตุใดก็ตามจงพยายามรีบทำตัวเป็นผู้ให้ทันทีรับบ่อยๆ เดี๋ยวจะชินชากับการเป็นผู้รับเลยให้อะไรใครไม่เป็นนะครับการให้แบบไหนที่มีความสุขพี่น้องก็คือ การให้โดยใจยินดีนะครับการให้ด้วยใจยินดี 2ให้ด้วยความเต็มใจ 3ให้โดยไม่นึกเสียดายให้โดยไม่หวังผลตอบแทนถ้าให้โดยหวังผลตอบแทนถ้าไม่ได้ผลดังที่คิดเดี๋ยวก็จะเป็นทุกข์อีกนะครับดังนั้นพี่น้องครับไม่ว่าเราจะให้แก่ใครก็ตามให้พ่อให้แม่ให้พี่น้อง ให้เพื่อนที่เราสนิทกันหรือใครก็ตามถ้าเราให้ด้วยใจยินดีให้ด้วยความเต็มใจให้โดยไม่นึกเสียดายไม่หวังผลตอบแทนไม่ว่าเราจะให้ใครเราก็มีความสุขทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ได้พี่น้องแม้แต่คนที่ยากจนที่สุดก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ถ้าการให้นั้นคือการให้ความรักให้ความร่วมไม้ร่วมมือให้ความเข้าใจให้อภัยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้โอกาสบางครั้งบางทีเราต้องเรียนรู้พี่น้องในการที่จะให้โอกาสแก่ตนเองและให้โอกาสแก่ผู้อื่นบ้างผู้อื่นอาจจะผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือบางครั้งเราต้องให้โอกาสแก่คนอื่นด้วยนะครับจริงอยู่เราอาจจะเก่งในทุกๆด้านแต่ว่าเมื่อเราที่จะพอจะช่วยตนเองได้ในด้านต่างๆบางครั้งเราต้องคิดถึงคนที่ไม่มีโอกาสเราต้องเรียนรู้ที่จะให้โอกาสแก่เขาบ้างวันคริสต์มาสพี่น้องพระเจ้าได้ให้อะไรแก่ เราบ้างพระเจ้าได้ให้ความรักแก่เราทั้งหลายผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ถ้าเรารักพระเจ้าถ้าพระเจ้ารักเราทั้งหลายเช่นนั้นพี่น้องเราก็ควรที่จะรักซึ่งกันและกันและพระคัมภีร์ยังสอนต่อไปว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันและกันด้วยคำพูดและปากเท่านั้นแต่จงรักกันและกันด้วยการกระทำและจริงใจเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสใกล้จะสิ้นปีพี่น้องเป็นโอกาสที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับดังนั้น เราควรที่จะสำแดงความรัก แก่บุพการีแก่พ่อแก่แม่แก่เพื่อนญาติมิตร นายหรือลูกน้องหรือคนงาน นะครับของเราเป็นโอกาสที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราไปถึงพี่น้องเหล่านั้นให้เขาได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้ายิ่งกว่านั้น ในโอกาสวันคริสต์มาสน้องพระเจ้าได้ นอกจากพระเจ้าได้นำความรักอันยิ่งใหญ่ โดยประทานพระบุตรของพระองค์ลงมาบังเกิดในโลกสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาป ช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความผิดบาปแล้ว พระเจ้ายังได้นำสันติสุขที่แท้จริงมาให้มนุษย์ด้วยคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความสุขในเวลาที่ในพระคัมภีร์กล่าวว่าพวกทูตสวรรค์ได้ร้องเพลงให้พวกคนเลี้ยงแกะฟังในยามค่ำคืนว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้นในท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำโรคระบาดและก็ ภัยพิบัติต่างๆพี่น้องผู้คนในโลกกำลังแสวงหาความสุขแต่ดูเหมือนว่ามันหายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรซีนะครับวันนี้มีเรื่องเล่าว่ามีพระราชาองค์หนึ่งป่วยเป็นโรค ไม่มีความสุข ไม่มีสันติสุขในชีวิตนะครับเหล่าบรรดาข้าราชการเหล่าบรรดาข้าราชบริพารทั้งหลายประชุมกันทำอย่างไรจะให้พระราชาของเรามีความสุขในชีวิตได้ทหาร นะครับก็มีผู้คนเสนอนะครับเสนอว่าให้ทหารออกไปหาไปเอาเสื้อคนที่มีความสุขที่สุดมาสวมให้พระราชาแล้วพระราชาก็จะมีความสุขเมื่อ ทุกคนเห็นด้วยดังนั้นทหารก็ส่งทหารออกไปนะครับหาคนที่มีความสุขที่สุดแต่แล้วก็ผิดหวังขณะที่ขี่ม้าผ่านบ้านหลังหนึ่งพี่น้อง ที่มีสภาพโกโลโกโสเสื้อก็ไม่ใส่นะครับชายคนนั้นเขาร้องเพลงนะครับ อยู่ในบ้านทหารได้ยินก็เข้าไปเห็นชายคนนั้นมีความสุขทั้งๆที่สภาพที่ทหารมองดูนั้นไม่น่าจะมีความสุขได้นะครับเพราะว่าจากสภาพบ้านสภาพความเป็นอยู่ของเขาไม่น่าจะทำให้เขามีความสุขทหารก็จึงถาม ว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุขเพราะดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีความสุขชายคนนั้นบอกว่าพระเจ้าได้ประทานสันติสุขที่แท้จริงให้กับเขานะครับพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเรามอบสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขที่เราให้แก่ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลยพระคำของพระเจ้าพี่น้องในโลกนี้เราจะหาสันติสุขหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้นะครับ ก็ทหารก็ไปเริ่ม ต้นจากบ้านเศรษฐีคิดว่าบ้านหลังใหญ่มีเงินมากคงจะมีความสุขแต่ไม่ใช่แต่กลับเป็นคนที่ยากจนที่สุดที่เขามีความสุขเพราะ ในชีวิตของเขามีพระเจ้าเขาได้รับสันติสุขที่แท้จริง นะครับและที่สำคัญพี่น้องนอกจากพระเจ้าให้ความรักให้สันติสุขแล้วที่สำคัญคือคริสต์มาส เป็นเวลาแห่งการช่วย ให้รอดจากบาปทูตสวรรค์ได้ปรากฏบอกแก่มารีโยเซฟบอกว่าเธอจะประสูติบุตรชาย แล้วเจ้าจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะเป็นผู้ที่โปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขา นะครับ พระคัมภีร์ยัง พูดต่อไปนะครับอาจารย์เปาโลยัง พูดในพระธรรม1 ทิโมธีบทที่1ข้อที่15คำนี้เป็นคำจริงและสมควรที่คนทั้งปวงจะรับไว้ คือว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกเพื่อจะได้ช่วยคนบาปให้รอดและในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอกพี่น้องอาจารย์เปาโลเป็นนักบวชอยู่ในคณะฟาริสีที่เคร่งครัด นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมเกี่ยวกับเรื่องกฎบัญญัติต่างๆท่าน เรียนรู้หมดนะครับ แต่ที่สุดแล้วเมื่อท่านพบกับพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระองค์ทรงปรากฏแก่ท่านระหว่างทางที่ไปเมืองดามัสกัสนั้นท่านได้เรียนรู้ว่าการทำตามกฎบัญญัติต่างๆศีลธรรมต่างๆไม่สามารถช่วยท่านรอดพ้นจากความผิดบาปได้นอกจาก พระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นในเทศกาลคริสต์มาสพระเจ้าได้ทรงประทานพระบุตรของพระองค์เสด็จมาบังเกิดในโลกในสภาพของมนุษย์ที่ต่ำต้อยที่สุดและสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนและทรงเป็นขึ้นมาในวันที่3เพื่อการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่บนไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นี่แหละทำให้หรือช่วยให้เราทั้งหลายรอดพ้นจากความผิดบาปได้ พี่น้องโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์สามารถชำระความผิดบาปของเราได้เราจะรอดพ้นจากเราจะรับความรอดได้อย่างไรก็ โดยการเปิดใจเชื่อวางใจ ในพระเยซูคริสต์เปิดใจต้อนรับพระองค์เข้าในชีวิตของเรา ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปช่วยตนเองไม่ได้และยอมรับการช่วยกู้ของพระองค์และเชื่อว่าการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนเป็นการไถ่บาปของเราพี่น้องดังนั้นในโอกาสวันคริสต์มาสปีนี้ ข้าพเจ้าไม่อยากจะให้ เราพลาดสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเรา พี่น้องถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าตนเองเป็นคนผิดบาปช่วยตนเองไม่ได้พี่น้อง คริสต์มาสนี้ พระเจ้ามีข่าวดีข้าพเจ้ามีข่าวดี พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนพระองค์มาบังเกิดในโลกเพื่อช่วยท่านและข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากความผิดบาป โดยการที่เราเปิดใจเชื่อวางใจ และเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เท่านั้น เราก็จะรับความรอด จากพระเยซูคริสต์เจ้าและคริสต์มาสจะมีความหมายสำหรับเรามาก ในปีนี้ครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะพบกับความรักและสันติสุข จากพระเจ้าที่แท้จริง ดังนั้นถ้าหากว่ามีพี่น้องท่านหนึ่งท่านใดที่ได้ยินได้ฟังหรือสนใจนะครับว่าอยากจะเรียนรู้ให้มากกว่านี้ก็เชิญติดต่อ เราที่คริสตจักรแสงประทีปนะครับหรือ ติดต่อผมซึ่งเป็นศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรแสงประทีปเบอร์โทรก็ 064 646 6701 นะครับก็ยินดีที่จะให้ คำตอบแก่พี่น้องที่จะได้เรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าหากว่าท่านพร้อม ก็ พร้อมที่จะเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เดี๋ยวข้าพเจ้าจะนำท่านอธิษฐานขอท่านที่จะเปิดใจของท่าน ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ต้อนรับการมาบังเกิดของพระองค์แล้วคริสต์มาสจะมีความหมายสำหรับชีวิตของท่านมาก กาสนี้ ข้าพเจ้าจะนำท่านอธิษฐานนะครับพี่น้องถ้ามีสักคนหนึ่งที่ได้ยินได้ฟังจากคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าแตะใจท่านต้องการเปิดใจให้พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่านจริงๆข้าพเจ้าจะนำท่านอธิษฐานในเวลานี้โอกาสแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ได้เสด็จมาบังเกิดในโลกและได้ยอมสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขน และทรงเป็นขึ้นมาในวันที่3เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และพระองค์มีพระสัญญาว่าพระองค์เจ้าจะเสด็จมาต้อนรับบรรดาผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์พี่น้องครับโอกาสนี้ข้าพเจ้าจะนำท่านอธิษฐานและขอท่านที่จะพูดตามข้าพเจ้านะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆข้าพเจ้าจะนำท่านอธิษฐานและท่านพูดตามข้าพเจ้าช้าๆนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์เป็นคนผิดบาป ข้าพระองค์ไม่สามารถช่วยตนเองได้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรัก และยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่ความผิดบาปของข้าพระองค์ โอกาสนี้ ข้าพระองค์ขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าการสิ้นพระชนของพระองค์ที่บนไม้กางเขน และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ สามารถช่วยข้าพระองค์ให้รอดพ้นจากความผิดบาปได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเมตตา ของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์อย่างมากมาย ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงยอมสละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขน แทนข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า โอ้พระองค์เจ้าข้า ต่อแต่นี้ไป ขอพระองค์ประทานสันติสุข ในชีวิตของข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทั้งหลายทุกคนนะครับโดยการส่งพระเยซูคริสต์เจ้า ลงมาในโลกมนุษย์ เพื่อรับความผิดบาปของเราบนไม้กางเขนนะครับวันนี้เราทั้งหลายได้รับของขวัญอันนี้จากพระเจ้าแล้วนะครับแล้วเราจะสามารถส่งต่อของขวัญอันล้ำค่านี้ ให้กับผู้อื่นได้หรือไม่นะครับวันนี้ เราสามารถส่งต่อของขวัญอันล้ำค่าให้กับคนในครอบครัวของเรา พ่อแม่ เพื่อนๆ หรือคนที่เรารู้จักเพื่อ คนนั้นนะครับเขาจะได้รับของขวัญอันล้ำค่าเหมือนที่เราได้รับจากพระเจ้า สำหรับ ผู้ที่อธิษฐานต้อนรับ พระเยซูคริสต์นะครับเมื่อสักครู่นะครับเราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้ท่านได้รับสิทธิ ให้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับและเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะนำชีวิตของท่าน ให้สามารถผ่านทุกสิ่งได้ ด้วยการเสริมกำลังจากพระเจ้าด้วยการทรงนำจากพระเจ้านะครับวันนี้แสงประทีปมีคำตอบนะครับเรา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับและเรา มีคลิปนะครับที่เป็นประโยชน์ให้ความรู้ กับพี่น้องนะครับฝากพี่น้องช่วยติดตามรับชมนะครับและฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ แสงประทีปมีคำตอบหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาจากพี่น้องไปก่อนขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ